สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมายำพริกหนุ่มกันนะคะ เครื่องปรุงก็มีมะนาว หอมแดงซอยนะคะ กระเทียมซอยแล้วก็กุ้งแห้งนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่นี่เลยค่ะ น้ำปลาลงไปเลย วันนี้น้ำตาลมะพร้าวยายหมดนะคะ ยายใช้น้ำตาลทรายแดงแทนนะ ก็ใส่ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่เยอะแซ่บเยอะเหมือนเดิมค่ะ มะนาว ใส่ลงไปเลย เปรี้ยวตามใจชอบได้เลย การทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชอบรสไหนก็ใส่ลงไปโลด ตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ กระเทียมซอย หอมหัวแดงซอยนะคะ หลังจากนั้นก็นี่แหละโคเลโคเลให้เข้ากันก่อน ให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ผักก็เตรียมไว้นึ่งค่ะ รอนึ่งข้าวเหนียวเสร็จก่อน แล้วก็นึ่งผัก เพิ่งเก็บขึ้นมาจาก ตลาดสดหลังบ้านนะคะ ตลาดสดสวนผักหลังบ้านค่ะ ใส่พริกหนุ่มของเราลงไปเลย พริกนี่ยายก็ปลูกเองนะคะ ยายเก็บมาพร้อมผักเลยค่ะ เอามาย่าง คนๆให้เข้ากันเลย คนสักพักหนึ่งนะคะ จะได้พริกจะได้ เข้ากับน้ำยำจะได้อร่อยค่ะ ปลาก็ทอดสุกแล้วนะคะ ปลานิลแดดเดียวค่ะ ทอดสุกแล้วเรียบร้อย น่าทานหรือเปล่าเอ่ย อ่อนมะนาวกับน้ำปลาหน่อยนะคะ ยายจะใส่ น้ำมะนาวกับน้ำปลาลงไปหน่อย ความจริงถ้ามีปลาทูก็แกะปลาทูใส่ได้นะคะ ปลาทูย่างหรือว่าปลาทูทอดค่ะ แกะใส่ลงไป คลุกๆเคล้าให้เข้ากัน กินกับผักนึ่งค่ะ ข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวยิ่งอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนี่น่าทานหรือเปล่า ยายจะชิมให้ดู พริกสดๆจากสวนนี่มันกรอบ อร่อยมาก รอผักนึ่ง แล้วนึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็ผักนึ่ง ตักแบ่งใส่ถ้วยเลย อร่อยแล้ว อร่อยมาก พริกสดๆจากสวนนี่มันอร่อยจริงๆ พริกหนุ่ม กรอบ เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ